เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมใหม่นะครับแต่ว่าตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยเกมมันได้ ปิด beta ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเกมมันชื่อว่าเกมเอ่อ Propnight นะครับนะทุกคนเกมมันจะเกี่ยวกับ Prop Hunt ที่เป็นแปลงเราแปลงเป็นของอะไรแล้วก็ซ่อนแอบกันแต่ว่าอันนี้มันจะเอามาผสมกับเหมือน Dead by Daylight Iden อะไรพวกนี้ก็คือจะมีผีคนหนึ่งแล้วก็มี sur สี่คน sur สามารถปลอมเป็นสิ่งของนู่นนั่นนี่โน่นนั้นแน่นั้นใน map นะครับผมแล้วผีก็ไล่ฆ่า sur ก็ต้องปั่นไฟเหมือน Dead by เลยนะครับมันเป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวคือผมไปลองเล่นมาแล้วนะวันนี้ผมจัดคลิปแต่ว่าเซิร์ฟมันได้ปิด beta ไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะเอาตอนที่ผมคลิปที่ผมใน stream มาที่เล่นมาให้ดูนะครับผมนะเออประมาณนั้นผีมันจะมีอยู่สามตัวนะครับเดี๋ยวจะมีขึ้นตัวอย่างให้แล้วกันนะจากที่เล่นไว้ก็จะมีแม่ชีนะครับแม่ชีนี่อารมณ์เหมือน เอ่อ The Nurse เหมือนลินอะไรพวกนี้ที่ fade ได้แต่ว่ามันไม่หายตัวนะมันจะบินเหมือนบินได้แบบว่าแมนอะ แล้วก็มีคุณยายนะครับคุณยายนี่โหดชิบหายเลยครับแม่งปาขวานได้เว้ยปามีดอะปามีดแล้ว cooldown แค่สองวิแล้วก็มี wind walk แล้วก็มี แบบวางมีดไปกลางอากาศได้ถ้าเกิด sur เดินผ่านก็มีดจะ พุ่งไปชนนะวางได้สองอันโหตัวนี้โหดมากแบบโหโคตร โอ พี เลยครับผีในเกมนี้ โอ พี มากนะแต่ว่าใครที่เล่นไม่ทันก็แบบไม่เป็นไรนะครับน่าจะเปิดช่วงเดือนพฤศจิกนะ ผมไปดูข้อมูลมาแล้วนะครับก็สนุกมากแล้วก็มันจะมีอีกตัวนึงตัวท้ายเป็นตัวนี้น่าสนใจครับตัวนี้ชื่อว่า Imposter หน้ามันจะเหมือน Slender Man อะ เออหน้ามันจะคล้ายๆ Slender Man ครับความสามารถมันน่าสนใจมากก็คือจะมี อ่า skill แรกคือเป็นดีดนิ้วระเบิดเครื่องนะครับผมคือ sur ปั่นเครื่องไหนอยู่ก็จะเห็นเป็นอเห็นเป็นออร่าว่าเครื่องนั้นขึ้น mark สีแดงไว้แล้วก็เอ่อตัวที่สองจะเป็นไอ้ skill ที่สองจะเป็นเอ่อปลอมเป็น sur ครับเป็นคนใดคนหนึ่งในในในเกมอ่ะมันจะมีสี่คนใช่ไหมพอกดปุ๊บมันจะขึ้นมาบอกว่าเราปลอมเป็นคนนี้นะแล้วก็จะเหมือนกันเลยครับไปหลอกเนียนปั่นไฟได้ไป เนียนเนียนเป็นเนียนเป็น sur ด้วยกันได้เนียนปั่นไฟอะไรพวกเนี้ยเออแล้วก็ skill อันสุดท้ายก็คือโกงเหมือนกันครับ skill เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเราสามารถปลอมเป็นของก็คือเหมือน sur เลยตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันถึงชื่อว่า Imposter ครับเพราะว่ามันสามารถแปลงเป็น sur ได้คือแบบเนียนแบบเนียนไปกับ sur อะไรพวกเนี้ยตัวนี้ปั่นมากผมเล่นไปเยอะมากผมรู้สึกว่าวันที่เปิด beta ผมจะเล่นไปประมาณ สิบชั่วโมงได้มั้งแบบไม่หยุด non-stop อะคือแม่งมันชิบหายเลยครับก็เดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะแล้วไอ้ก็เดี๋ยวไปดูที่ผมเล่นนะครับจากเป็นคลิปจากใน stream นะครับนะอาจจะมีเบอร์เบอร์บ้างแบบว่ามีเพิ่งเริ่มเล่นบ้างอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะลงให้ดูทีละตัวละกันแต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นผีแม่ชีเท่าไหร่นะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ไม่ใช่แนวผมอะเนี่ยผมจะเล่น Imposter เยอะมากเพราะว่ามันปั่นมากครับแบบเนียนปั่นไฟกับคนอื่นแล้วก็หลอกตีเขาอะไรเงี้ยเออแล้วก็ตอนเรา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 หลอกตีเขาถ้าเกิดเราเป็นคนอะแล้วเราตีเขาได้อะมันจะ damage เยอะครับแต่ว่าผีเกมนี้โกงนะแม่งตีได้เรื่อยเลยนะครับอาจจะไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็น beta อยู่ก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันในเกมนะครับสนุกมากๆนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับโอเค ไหนเดี๋ยวผมกดเลยครับแล้วเดี๋ยวผมลองเดินไปหาคนเลยเดี๋ยว เราเป็นเจสซี่นะ เอาเป็นเจสมันก็เป็นเจสซี่หมดเลยนี่ เฮ้ยนี่เสียงผู้หญิงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงโดนกูแน่ไอ้สัตว์เฮ้ยว่าไงเพื่อนสวัสดีสวัสดี ฉันมาแล้วแหละนะ มาแล้วไอ้สัตว์ มาแล้วเอางง งงไอ้สัตว์งงงงดิงงดิมึงโดนเจสซี่แทงอะมึงงงอะดิไอ้สัตว์มึงงงอะดิ เจสซี่เจสซี่อีกเจสซี่มาแล้วจ้า มาแล้วค่ะเจสซี่มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ มาแล้วนะเจสซี่สวัสดีค่ะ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  สวัสดีค่ะเอ้ยอะไรอะเฮ้ย สวัสดีค่ะเอาเฮียมันรู้ได้ไงวะสวัสดีค่ะนี่เจสซี่เองค่ะไปไหนไอ้ฝัดมึงเลิกรู้เยอะเหรอ รู้เยอะเหรอมึงรู้เยอะเหรอไอ้สัตว์อย่าเลอะเทอะมึงจะมาทำไปรู้เยอะกับกู อืมอย่าทำไปรู้เยอะกับกู เจสซี่มาแล้วค่ะ เจสซี่มาแล้วค่ะมันใหญ่กันวะ เจสซี่มาแล้วค่ะ อะไรเจสซี่ไงนี่เจสซี่เอง มันมามันแจ้งก่อนมันแจ้งจุดว่ะพวกที่เนี่ยมันแจ้งจุด มันแจ้งจุดพวกนี้มันแจ้งจุด ไอ้แค่ตีไม่ถึง ปลัดขึ้นแล้วปลัดกูขึ้นแล้วมึงมานี่ดิ โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วอย่างนี้คือมันก็ทำอย่างนี้ได้ตลอดเลยเหรอ โอ้โห โอ พี ป่ะ โอ พี ป่ะ กูถามแค่นี้ว่า โอ พี หรือเปล่า โอ พี ป่ะ ไม่ได้ครับ ต้องทิ้งเลยอ่ะมันทำมาไล่ไม่ได้แบบเนี้ย โอ พี เกินครับมันตีไม่ทันอ่ะมันตีไม่ถึงครับระยะมันไกลเกิน โกงเกินนะแบบเนี้ย ไล่ไม่ได้หรอครับถ้างั้นอ่ะผมเฝ้าแล้ว มันใช้ skill ได้เรื่อยๆเลยอ่ะตะแกทุกคน อะไร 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 อะไรมาเดสัตว์ มาเด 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 อะไร อะไร เออสวย ต้องเล่นแบบนี้ครับไม่งั้นไล่ไม่ได้ครับอย่างนั้นไล่ยังไงอะผมยังงงอยู่เลยว่าจะไล่ยังไงไอ้เหี้ยแม่งโดดตันโดดตันรัวๆครับ นี่ไง ขึ้นเสาไปนะน้องนะ สวย มันโดดเหยียบหัวแบบมาริโอไม่คือถ้าเกิดคือรู้ครับว่ามันโดดเหยียบหัวโดด stun น่ะคือถ้าถ้าเราหลบเราก็ไม่ได้ตีครับ คือ hitbox มันตีมันจะต้องตีโดนตัวจริงๆมันถึงจะได้ตีอ่ะ get ไหมคือมันตียากเว้ย แล้วคือพอมันตียากอ่ะ แล้วเราโดน stun รัวๆมันไม่ได้เว้ย เออคือ skill มันไม่มี cooldown เลยไม่เห็นเหรอ เนี่ยเดี๋ยวพี่เอกดูตัวนี้นะตัวนี้มันปลอมเป็นคนอื่นได้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวปั่นให้ดู
เดี๋ยวผมไปปั่นให้เพื่อน
เดี๋ยวมันจะมาละ ไม่รู้มันจะมาเป็นตัวอะไร ไม่มาห่วยแล้วไอสัตว์
ใครเป็นใครใครเป็นลูก
ไม่มาก็ห่วยแล้วไม่รู้
ใครเป็นลูก
อยู่ผม
โอเคผมปั่นอยู่กับเพื่อน
งงอะไรเอ้ยแปลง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 เป็นตัวเสื้อแดงเสื้อแดงผู้ชายเสื้อแดงผู้ชายเสื้อแดง
เฮ้ยผมเห็นแล้วเสื้อแดงวิ่งมา
ผู้ชายเสื้อแดงผู้ชายเสื้อแดงผู้ชายเสื้อแดง
เสื้อแดงมาไล่ผม เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
หน้าตาน่ากลัวยิ่งเป่งไง เจอผมเจอผม
เชี่ยสัตว์เอ้ยโทษทีลูกไม่มีอะไรลูก
อุ้ยมันตีรถ
ผมมาตรงเต็นท์แล้วผมมาตรงเต็นท์แล้วผมฉี่มาไกลเลยไอ้เหี้ยสะดุ้งเลยสัตว์
เพื่อนเพื่อนน่าจะแตก อุ้ยเพื่อนล้ม
Play game Dead by Daylight more donate you donate first okay ten thousand bit okay I will kiss I will uh, exit this game and uh, play Dead Dead by Daylight right now พี่เฮดโคตรมันอ่ะเกมเนี้ยผมบอกให้
เพียต้องมาแจมแล้วโหลดเลยพี่ จริงรีบเคลียร์งาน
โดนตีกี่ครั้งล่วงเหรอมันแล้วแต่เราของที่เราแปลงเป็นพี่เอกอย่างเช่น ไอ้ผมไม่ได้ไปช่วยนะคุณต้นผมปั่นยับเลยเนี่ย
มันมันตีทีละสามสิบอ่ะเบน
อ๋อตีละทุกตัวปะผมไม่แน่ใจอ่ะ
ถ้า รู้สึกจะสามสิบใช่แต่พวก skill อ่ะไม่รู้
เนี่ยคือมันแล้วแต่ของที่เราแปลงถ้าเราไปแปลงเป็นไอ้น่ะตอนนี้เลือดเราเจ็ดสิบเจ็ดใช่ปะถ้าเราแปลงเป็นข้าวโพดปุ๊บเลือดเหลือยี่สิบสามเห็นปะถ้าแปลงอันนี้ถ้าแปลงเป็นอันนี้ก็จะ ห้าสิบสี่เห็นปะ มันแล้วแต่ของที่เราแปลงเป็นอ่ะเออประมาณนั้น
ขวาบนอ่ะไอ้ยสายบนผมเนียนอยู่ ไม่
อยู่กับกู โทษโทษลูกโทษโทษโทษ เครื่องจะเสร็จแล้วนะเครื่องตรงนั้นอะเยอะมากแล้วอะ
ผมอ๋อต้องเปลี่ยนภาษาก่อนคิวไม่ได้อีก
มันแปลงมันปลอมเป็นผมปลอมเป็นผมนะปลอมเป็นผมนะปลอมเป็นผมนะ
ได้ได้ได้ผมคิวอยู่
คือไอตัวที่ผมเจออยู่อะทุกคนคือมันสามารถปลอมเป็นเซอร์เซอร์ด้วยกันได้ครับแล้วมันมองไม่ออกด้วยครับมันหลอกปั่นไฟได้ด้วยอะ ได้กล้องผมมีกล้องนะ มันอยู่กับใครอะคุณต้น
ไม่รู้ว่าผมปั่นอยู่ขวากลาง ปั่นมาพักหนึ่งแล้ว
ของใหญ่เลือดเยอะใช่เฮ้ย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 กูไปแล้ว
อุ้ย เบน เบนตัวปลอม
กูไปแล้ว
อุ้ยมันจิ้มผม หายตัวก่อนหายตัวก่อน
ไล่ผมนะไล่ผมนะเป็นล้อเป็นล้อรถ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 ไล่ผมอยู่ไล่ผมอยู่ไล่ผมอยู่
โอเค ผมมันจิ้มผมเกือบตาย
อยู่กลาง map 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 ปลอมเป็นปลอมเป็นไอ้แบ็คมัมบ้าไอ้ตัวผู้ชาย เป็นตัวผู้ชายนะเป็นตัวผู้ชายนะกลับไปเครื่องเดิมกลับไปเครื่องเดิมกลับไปเครื่องเดิม
โอเคผมดูก่อน
ไปบ้านแดงไปบ้านแดงไปบ้านแดงเข้าไปในบ้านแดงนะ ผมดูอยู่ผมดูอยู่
โอเค
สเกลสเกลสเกลเราสเกลเราสเกล
อุ้ยใครร้อง
อ่ามีคนตัวไอ้มันตัวที่มันปลอมเป็นนั่นแหละ
แบ็คแบ็คแมมบ้า โดนตัวเองเล่น
ถ้าเราปลอมเป็นอะไรแล้วอยู่เฉยๆจะรู้ไหมไม่รู้ จนกว่ามันจะมาตีไอ้สัตว์มาแล้ว
ผมว่ามันมาว่ะ เบนซ์ผมของชิ้นใหญ่ว่ะผมซวยแล้ว
ผมไปช่วยให้
ได้เดี๋ยวผมตามมันให้ เออตามไปหนึ่งที
มีคนช่วยแล้วมีคนช่วยแล้วมีเพื่อนอยู่ในบ้านแดงไม่ยอมปั่น
ได้ผมได้ผม
ผมไปซ้ำเอ้ยมันกลับนะมันกลับนะเป็นเป็นถังเป็นถังเป็นถัง
กลับกลับไปกลับไปกลับไปเป็นของเป็นของ
เป็นถังอะเป็นถังถังถังโอพีถังโอพีผมมาปั่น ดีไม่พีเอสมันไม่ค่อย
มาแล้วมาแล้วเบนซ์มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมันไม่ค่อยสมดุลมันมีตัวหนึ่งโกงมากพีเอส อันนี้เรายังไม่เจอตัวที่มันมันไล่ผมนะไล่ผมนะ
ได้ผมปลอมเป็นโค้ชอยู่ในบ้านข้างล่าง
ไล่ผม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  เนี่ยตัวนี้ถ้าโดนตีทีเดียวตายเลยครับเพราะฉะนั้นเราจะออกมาก่อนแล้วก็ตัน ปุ๊บแล้วเราก็ปลอมเป็น ปุ๊บ ไล่ผมอยู่ไล่ผมอยู่ไล่ผมอยู่
โอเคผมปั่นเครื่องเดิมอยู่
กลับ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 ไม่ไล่แล้ว เอ้ยไล่อยู่นะไล่อยู่นะปลอมเป็นใครวะปลอมเป็นใครวะ ปลอมเป็นปลอมเป็นใครวะเหี้ยมองไม่เห็น ปลอมเป็นหัวชมพูหัวชมพูหัวชมพูไปเครื่องคุณต้นไปเครื่องคุณต้นแล้วไปเครื่องคุณต้นแล้ว
ผมว่ามันเจอผมแน่เลย เกือบตาย
เสร็จเสร็จเสร็จมันมีระบบซื้อของด้วยนะทุกคน ผมไปพาไปซื้อพาไปซื้อของก่อนมันมีให้ซื้อของด้วยเนี่ยเวลาเราปั่นเราจะได้ตังค์มาใช่ปะเราสามารถเอาตังค์ไปซื้อของใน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 หีบได้ครับ นี่คุณต้นปะเนี่ย
ไม่ใครอ่ะ
ผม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  เนี่ยเห็นปะเราสามารถซื้อของได้
น่ากลัว
อันนี้กล้องเอาไว้สตันครับกล้องก็จะมีความแรมีสีฟ้ามีสีม่วงมั้ง คือแต่ว่าผีตอนผีมามันน่ากลัวมากเลยอะ
มันไม่มีเสียงอะไรเลยอ่ะอยู่ๆมันจะมามันก็มา
ใช่แบบมาผมมันแบบนั่นไงเพื่อนล้มไปละ
อุ๊ยเพื่อนล้ม
เครื่องติดกันป่ะนะอ๋อมีเครื่องกลางแมปอยู่คุณต้นเพื่อนน่าจะปั่นเครื่องข้างในบ้านมั้งเราต้องปั่นเครื่องกลางแมปแล้วมันมีเครื่องข้างในบ้านกับเครื่องข้างข้างบ้านแดงอะ
ได้ได้ ผมไม่มียานะทีเดียวล้ม
เหมือนจะมานะ เหมือนจะมานะคุณต้นแอบไปก่อนก็ได้มาแล้ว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 เป็นตัวเล็ก
เห็นเนียนปั่นเครื่องอยู่
เนียนปั่นเครื่องก็ปั่นไปนะ กูมาช่วยแล้วนะมึงก็เนียนไปแล้วกันนะ
<laughs> กลับไปกลับไปเบนซ์กลับไป
เฮ้ยเสร็จแล้วขึ้นปั่นเสร็จเพื่อนปั่นเสร็จ
อุ๊ยเอา
มันกลับมามันกลับมา เฮ้ยใจเย็น
ผมเปิดประตูให้ข้างล่างอ่ะ
แฟดไปก่อนน้อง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 รู้จักข้าวโพดเปล่ารู้จักข้าวโพดเปล่า ไม่ไล่ผมละไม่ไล่ผมละ
ฟักทองนี่ใครอ่ะ
โอ้ ผมเป็นข้าวโพดอะ ผมนี่ผมมาผมมานี่ผมมานี่ผม
โอเค
น่าจะไปอีกประตูหนึ่งมั้งไอ้เหี้ยเป็นตัวอะไรสัตว์
อุ้ย <laughs> ปัดเอ้ย
ไล่ผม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  อ๋อมันสามารถตันได้ด้วยนะทุกคนเนี่ยตันเหยียบหัว เหี้ยผมมันไปไหนนะลงครับผมลงไปแล้วลงไปแล้ว ผมกำลังไปอีกประตูนะไปประตูบ้านแดงคือถ้าเกิดเราโดดเหยียบหัวเอ้ยเหี้ยมันตามผม ใช่ปะน่ะใครวะ
ตัวบ้านแดงเหรอ
ผมไปอีกประตูแล้วมันไปประตูบ้านแดงอ่ะ
เดี๋ยวผมเปิดประตูนี้ให้ เพื่อนจะเปิดแล้วมั้ง ก็โพดใครไม่รู้อ่ะเอ้ยเปิดแล้วเปิดเปิดแล้วประตูล่างเปิด
ผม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 
เพื่อนออกได้ป่ะไม่รู้
เฮ้ย เอ้า ไอ้ที่นี่มาได้ไงอ่ะ
ฟักทองใครอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยกูไปได้สัตว์
อุ้ย ออกแล้วเพื่อนออกไม่ได้
อะไรนะ เกมใน Steam เหรอใช่นี่พี่เอกพิมพ์อย่างนี้ใครที่อยากเล่นนะ นี่ ดูดู ใครที่อยากเล่นใช่ปะ กดพิมพ์กดพิมพ์ Prop Hunt Propnight เดี๋ยวให้ดู กดพิมพ์ตรงนี้ Propnight มันจะขึ้นอันนี้มาใช่ปะแล้วก็กดเข้าอันนี้ปุ๊บ แล้วเลื่อนลงมามันจะมีตรงเนี้ยมันจะให้ร้องขอร้องขอเล่นเล่นเซิร์ฟ test อะตรงเนี้ย อันที่สองนะมันจะให้กดร้องขอกดปุ๊บเราก็กดโอเคแล้วแล้วแล้วเราก็กดโหลดเกมได้เลย อืม ไอ้เหี้ยอย่างปั่น